สวัสดีครับ ชุดนี้ก็เป็นล้อ สาม ชิ้นนะครับ น่าจะใส่ตัว Porsche Turbo ครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าซีรีส์ไหนเนาะ ก็คือเป็นงานที่ส่งมาจาก ที่รับซ่อมแม็กหรือว่าทำสีล้อแม็กที่หนึ่งแล้วกันครับ ก็จะมี ล้อ สอง ชิ้นครับ ก็คือเป็นริมแล้วก็เป็นก้านนะครับ แล้วก็จะมีโลโก้มาให้ผมทำครับ โลโก้ผมจะไม่ได้ตัดวิธีการทำให้ดูนะครับ ก็คือผมเอาไปใส่เครื่องบาเรลนั่นแหละ มันมีวิธีการทำของมันอยู่ครับ ก็หลังจากนั้นลอกสี ตัวริมเดิมครับ มันเป็นการเคลือบแลกเกอร์มาครับ ผมก็ไปปรับผิวทุกอย่างครับ แล้วก็มาใช้เป็นเครื่องเขย่าเหมือนเดิม แต่แค่พิเศษตรงที่ว่าเราต้องล็อกแกนครับ ถ้าเป็นของ ฝั่งยุโรปหรือว่าถ้าเป็นบ้านเราถ้าเป็นงานริมประเภทนี้เขาก็อาจจะใช้การปัดใบครับ ปัดใบที่เราเห็นก็คือพวกไข่ปลาวาฬหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ ผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่อง พวกนี้มากเท่าไหร่ครับ แต่มันก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ที่ว่าลูกค้าสะดวกแบบไหนอยากได้แบบไหนเนาะ ทำริมเสร็จครับ แล้วก็ผมจะมาทำก้านต่อครับ ก้านก็คือขั้นตอน หนึ่ง สอง สาม เหมือนกันกับกับที่ผมทำล้อพอไปก่อนหน้าเลยครับ เสร็จปุ๊บ เรื่องระยะเวลาขั้นตอนการทำตัดไปครับ ก็ให้เพื่อนๆดู พังๆไปแล้วกัน ที่ผมลงที่ผมลงงานก็คือผมอยากให้มันมีแบบงานประเภทนี้อยู่ใน ในช่อง TikTok ของผมครับ ผมก็เลยเออก็เลยชอบลง ส่วนการทำผมก็ขอเก็บไว้เป็นความลับแล้วกันครับ แต่ ก็ให้เพื่อนๆดูว่าเนี่ยมันทำแบบนี้เหมือนกันเลยครับกับของเมืองนอกก็คือทุกอย่างวัตถุดิบหรือว่าน้ำยาขั้นตอนการทำทุกอย่างของผมทำเหมือนของฝรั่งเป๊ะๆเลยตอนนี้ หน้าตาชิ้นงานก็ประมาณนี้ครับ เวลาอันนี้คือโดน ไฟตอนกลางคืนนะครับ ก็ให้ดูความแวววาวครับ เพราะว่าตอนนี้ส่วนผสมทุกอย่างของผมมันค่อนข้างลงตัวแล้วครับ แต่ความเงาของโลโก้จะ drop ลงมากว่าล้อหน่อยหนึ่งนะครับ ด้วยความที่ว่ามันเป็นเครื่องบาเรลเนาะ มันไม่เหมือนตัวล็อกแกนล้อครับ ตัวล็อกแกนล้อมันมีการสั่นสะเทือนที่มากกว่าครับ ส่วนเวลาออกแดดก็ประมาณนี้ครับ ชิ้นนี้ไม่ได้ลงเคลือบนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพี่เขาไปทำต่อเองครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อยู่ที่ว่า เราอยากได้แบบไหนครับ อยากให้เคลือบด้วยหรือเปล่า หรือว่าเดี๋ยวจะเอาไปเคลือบเอง เพราะว่าการเคลือบ powder coat มันก็ค่อนข้างมีต้นทุนอยู่ครับ ก็หน้าตาชิ้นงานประมาณนี้ อันนี้ผมก็ให้ลงให้เพื่อนๆดูเล่นแล้วกันเนาะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปครับ ผมอยากให้งานประเภทนี้ อยู่ในช่องของผมอยู่ เพราะว่า <laughs> ผมก็เสพเมืองนอกมาเยอะเหมือนกัน กว่าจะมีคลิปเป็นของตัวเอง งานที่ตัวเองทำแล้วก็ลงในช่องตัวเองเนาะ ก็ถ้าใครมีปัญหาตรงไหนก็สอบถามเข้ามาได้ครับที่เพจ เก้าสอง Powdercoat ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ